ชินโสภณวานิชจากลูกจ้างบนเรือสู่ผู้ก่อตั้งธนาคารกรุงเทพ เขาเกิดในยุคสมัยของรัชกาลที่ 5 พ่อเขาเป็นชาวจีนแจ้จิ๋วที่อพยพมาเมืองไทย เมื่ออายุ 5 ขวบนั้นได้เดินทางกลับไปกันที่จีนนะครับผมเพื่อเรียนต่อและช่วยพ่อไถนาในช่วงหน้าฝน และใช้ชีวิตอยู่ที่จีนถึง 12 ปี ก่อนเดินทางกลับมาประเทศไทยในวัย 17 ปี เพื่อทำงานเป็นลูกจ้างในบนเรือ ก่อนที่จะเป็นเสมียนและเป็นคนที่เอาการเอางาน เรียนรู้ไวทำให้เจ้าของยกกิจการและยกธุรกิจให้กับเขา ก่อนที่ไฟไหม้ทำให้เขาต้องปิดกิจการไป ก่อนที่ไปทำธุรกิจที่จีนแต่ไม่ประสบความสำเร็จก่อนมาประสบความสำเร็จในธุรกิจขายอะไหล่ก่อสร้างนะครับผมที่ขยายธุรกิจไปทั้งทองคำธุรกิจค้าข้าวและห้างสรรพสินค้า ก่อนที่เขากับเพื่อน 15 คนจะร่วมกันก่อตั้งธนาคารกรุงเทพขึ้นมาในปี 2487 นะครับผมและเขาทำให้ธนาคารกรุงเทพมีเงินฝากถึง 18 ล้าน ก่อนที่จะเปิดสาขาที่ต่างประเทศ เช่นประเทศญี่ปุ่น สิงคโปร์ และธนาคารกรุงเทพเติบโตอย่างรวดเร็ว และมีสาขาในประเทศไทยถึง 175 สาขา และเป็นธนาคารที่มีทรัพย์สินมากที่สุดเป็นอันดับ 7 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ธนาคารกรุงเทพนั้นมีธุรกิจถึง 5 ธุรกิจด้วยกัน คือธุรกิจธนาคารกรุงเทพ ประกันภัย ประกันชีวิต และบริษัทหลักทรัพย์จากการกองทุนรวมและบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก่อนที่นายชินจะเสียชีวิตไปใน 80 ปีนะครับในวัย 80 ปีและธนาคารกรุงเทพถูกบริหารโดยทายาทรุ่นที่ 3ของตระกูลในปัจจุบันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ